เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับพีช Channel อยู่แล้ว ทุกคนผมจะบอกพอเวลาผมไอ้นั่นอะ เนี่ยทุกคนผมจะบอกพอเวลาผมอะ ถ่ายคลิปอะแล้วผมเปิดไมค์กับเพื่อนอะเสียงของผมอะมันจะหายเว้ยทุกคน ผมเลยเปิดไมค์กับเพื่อนไม่ได้ แล้วทุกคนดู เป็นไง ผมแอบไปปั๊มมา วันสงกรานต์เขาให้แอบเขาให้เล่นนะ แต่ผมอะเพิ่งเลเวล8ขอตัวไปปั๊มเล่นนี่ก่อน อาจมีคำหยาบคายนิดหน่อยนะ เพราะผมอินกับเกมนี้มาก ผมยังไม่ได้กดรับของอะไรเลย ได้คือ ไอ้ อย่าไปหารัก ทุกคนเคยฟังมุกนี้ไหมอย่าไปหารักใครเลยรักมะม่วง แถวบ้านดีกว่า เฮ้ยผู้ใดมะม่วงกูเหรอ คำคมบาดใจ เบื่อน้ำพริกลงเรือแต่อยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาล วันสงกรานต์มีได้ทุกวันแต่เมื่อไหร่คู่เราจะมาจนได้ คำคมบาดใจ เพื่อนชุบก่อน ไป191ชุบก่อน กูรีบปั๊มไม่ ผมเข้าชาร์จเลยนะทุกคน ไอ้เหี้ยตัวสัตว์ สวย ถ้าคลิปนี้จบอย่าหาว่าผมไม่นั่นนะ ต้อง โทษทีด้วยนะครับที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปพอดีผมติดแต่การแบบ เล่นเกมปั๊มยงปั๊มอะไรเนี่ยปั๊มเลเวลปั๊มเลเวลปั๊มลงปั๊มแรงเนี่ย ผมปั๊มแรงนี่อย่างเดียวเลย ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยทุกคน ผมต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะฮะ แตกสองโอ้ย คนผมกับแตก นั่นผมแตกเลยทุกคน
First blood.
ผมยาไปหมดเลย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนระวัง
Double kill.
สวย ตกหลังคาครับ
Need equipment.
เนี่ยทุกคนผมไม่ค่อยชอบเล่นปืนเนี้ย มันเหมือนโกงอ่ะ ว่าผมควรไปต่อ
First blood.
เพื่อนผมแตกว่ะ ผมถือลูกซอง แล้วเพื่อนแตก
Double kill.
สวย สวย
Double kill.
โอ้ย ทุกคนผมไม่ได้ปั๊มยาเลยอ่ะโอ้ มันทำให้ผมเกือบ มันไม่ให้ผมปั๊มยาเลย มันเล่นปืนโกงด้วยทุกคน ผมไม่ไหวนะผมเล่นปืนโกงไม่ไหวแล้วทุกคน ผมขออนุญาตพูดคำหยาบหน่อยก็ได้นะ เฮ้ยอะไรวะสัส อะไรนั่งหนาวะ เกือบชนะเลย แล้วทุกคน เกือบชนะเลย ขอโทษที่ต้องมีคำหยาบเนาะ
First blood.
เดี๋ยวผมกลับไปหาเพื่อนก่อน มันเล่นอย่างไรบอกผมดิ
Double kill.
ผมขอตัดไปตอนที่แบบ ออกจากวงนี้เลยเนาะ โอ้ยเหี้ย กดพิษ ไม่เอาไม่อยากตัดเลย อย่างนี้เดียวผมก็จะชนะแล้วทุกคน ถ้า part แรกเนี่ยผมจะเอาเป็นแบบ แค่มาเล่น ครั้งเดียวก่อน แล้วต่อไปผมจะเล่นแบบเป็นสองตาเลย ถ้าเล่นได้ถึงสองตาน่ะ ผมจะตัด ผมเล่นอยู่ผม เฮ้ยทุกคนมีคนเล่นสไนป์ ใช่ คนหลุดมาผมแตกเลย อุ้ย อะไรอีกวะเกือบชนะ โอ้ทุกคนเกือบชนะเลย โอ้ยว้าวโอ้ยบักห่า ผมบอกไว้แล้วว่าอาจจะมีการหัวร้อนหน่อยนะ อู้อะไรวะ ไอ้เพื่อนเล่นแต่บ้าเลยอะไรเนี่ย ไอ้เพื่อนเวรเลย มันใช้ปืนนี้ยิงผมผมจะเอาปืนนี้ยิงมันกลับ เนี่ยมันก็เล่นโกงนะผมเล่นโกงอะ ผมอยากเปิดโปรนะแม่งแต่ไม่อยากเปิด สวยแตกหนึ่งทุกคน
First blood.
ทุกคนสวย
Double kill.
ดูทรง ทุกคนเดี๋ยวผมขอปั๊มยาก่อนเนาะ ผมปั๊มยา โอ้ย กระโดดไม่ถึง ไม่เป็นไรอยู่ข้างล่างได้ เอาเลยมันยิงหัวว่ะทุกคน ปืนนี้มันยิงแรงอยู่ สวย แต่ผมคนโง่เลยโดนปืนกระจอกยิงสหัก ไม่คือปืนนั่นแหละมันยิงแรงอยู่เนาะทุกคน ปืนปกติอะ แต่ที่ แป๊บนึง ดูทุกคน ผมแรง โก ผมแรงโกเร็ว โก แรงโก ผมโก3 2ดาว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย see you again next time บ๊ายบาย.